เอาละครับครับสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงสาธุชนคนขายไกลทุกท่านนะครับมื้อนี้มาอยู่กับ channel บ่าวหยองสล็อตอีกแล้วครับพอกับบ่าวหยองทุกมื้อเช่นเคยพี่น้อง มามื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาอยู่กับเกมคลีโอพัตราเนาะพี่น้องความรักแห่งคลีโอพัตราเนาะ มาพี่น้อง ก่อนสิเริ่มพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องเด้อ มาบ่บอกหลายแย่ห่างพี่น้องเข้าเกมมาเลยเฮา มาเริ่มต้นกันเลยมื้อนี้อยู่กับทุนห้าร้อยห้าสิบห้าบาทโอ้ยเลขดีเลขดีเนาะพี่น้องเนาะ มา ขออนุญาตล้างหน้าล้างหน้าก่อน ล้างหน้าโดย bet บาทจักสามสิบไม้พี่น้อง เทอร์โบไปพี่น้องสามสิบไม้ เอ้าไหลๆพี่น้อง สี่บาทพี่น้องล้างหน้าไปเรื่อยๆเฮาอุ้ยอย่าว่าเขาฟรีเกม อุ้ยเขาฟรีเกมพี่น้องบัดนี้เอ้าเขาฟรีเกมแต่ bet บาทบัดนี้ ร้องหมุนเบิ่งร้องหมุนเบิ่ง เอ้าจังสี่ต้องหมุนตันแล้วพี่น้อง bet บาท bet บาท อุ้ย ตกขอบพี่น้องอ้าวบ่เป็นหยังเฮา ถือว่าล้างหน้าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเฮา <coughs> มาไหลบ่บ่ไหลพี่น้องสิบเบาๆครับ scatter มาอีกแล้ว แจ็ค อืมต้องล้างหน้าดีๆเนาะพี่น้องเฮามา ได้อีสิบหนึ่งบาทพี่น้อง บ่น่าเข้าอีกแล้วนะบ่น่าเข้าง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ปึ๊บโอ้ยว่ายหลายๆโอ้ยไหลดีพี่น้องบัดนี้เก้าสิบสามตัว คูณสี่ไปพี่น้อง ห้าจุดสองบาทมาร่างหน้าสิหมดแล้ว <coughs> โอ้ scatter ได้อีสิบพี่น้องเบาๆเนาะครับ มาบัดนี้ขอขยับขึ้นไปเป็น bet ห้านะ bet ห้า bet ห้าอันเขาซื้อ feature สิเท่าใดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจพี่น้องจัดไปเลย เขาจัด ฟรีเกม feature ไปพี่น้องที่ bet ห้าบาท ขออนุญาตหมุนจักเทื่อหนึ่งเนาะ สิเข้าบ่ ขอให้ สวยพี่น้อง อามาเท่านี้ก่อนเนาะเริ่มกันเลยพี่น้องเฮา <coughs> ตัวคูณบวกสองพี่น้องมาบัดนี้ ปึ๊บดอกแรก ไหลๆสวยงามพี่น้องไหลไป อ้ายเท่านี้เนาะพี่น้องคูณสามไปสิบห้าบาท ไปกันต่อครับ เอ้าไหลๆสวยงามพี่น้องตาเทพตาเทพ สวยเก้าโตตอนนี้ ไหลต่อปะไหลต่อพี่น้องสิบโต ไหลต่ออีกสิบสองโตเอ้าพี่น้องคูณสิบเอ็ดแล้วบัดนี้ สิบสามโตคูณสิบสามครับ สิบสามพี่น้องสิบเก้าคูณสิบสามพี่น้องดอกนี่ สองร้อยห้าสิบสามบาท มาพี่น้องไปกันต่อเหลืออีกแปดเทื่อ ปึ๊บสิบไหลๆสิบมากคูณสิบห้า สิบเอ็ดโตคูณสิบเจ็ดแล้วพี่น้องสิบอ้ายสิบเจ็ดโตครับสิบเจ็ดโตดอกนี่เก้าสิบสามบาท มาถือว่าเขากำไรแล้วเนาะสำหรับไม้นี่ คิงคิงไหลพี่น้องคิงไหลบัดนี้เอ้าว่ายไหลไหลมา อ่าประมาณนี้พี่น้องคูณสิบเก้าพี่น้องสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ไปกันต่อพี่น้อง อย่าไปยอง อืม scatter มาตัวเดียวพี่น้อง สวยงามดอกนี่ คูณสิบเก้าพี่น้องเอ้าร้อยสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ไปกันต่ออีกสี่เทือเอ้า มาบ่ อีกสองเทือพี่น้อง อีแจ็คอีแจ็คไหลครับอีแจ็คไหลไปบาทนี่ ไหลต่อไหลต่อพี่น้องไปกันต่อ ไปกันต่อพี่น้องแจ็คเจ็ดโตคูณยี่สิบห้า อ่าแจ็คเจ็ดโตพี่น้อง มาพี่น้องลุ้นกันเทือสุดท้ายป่ะนี่ เทือสุดท้ายสิมาบ่ครีโอโอ้บ่มาพี่น้อง เป็นเก้าร้อยสี่สิบสามบาทเนาะ มาเดี๋ยวขออนุญาตลองล่างลองล่างเบิ่งก่อน สามสิบใหม่เนาะ สามห้าสิบห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้องมา ลองล่างเบิ่งล่าง อีแจ็ค โอ้ยเก่ามาพี่น้อง scatter ไหลต่อบ่บ่ไหลพี่น้อง บ่ไหลบ่ไหลง่ายๆเนาะบ่เข้าฟรีเกมง่ายๆเนาะ <coughs> อ้าวกลับมาเรื่อยๆพี่น้อง ลองเบิ่งหน้าเบิ่งหนวดกันไปก่อน เอ หกโตพี่น้อง บ่ไหลบ่ไหลพี่น้อง เนาะ เป็นจั่งใดสิเป็นจั่งใด อือตาโอ้ยตาไหลพี่น้องตาไหลคูณสี่ สิบสองคูณสี่พี่น้อง สี่สิบแปดบาทอ้าว <coughs> ขออนุญาตซื้อฟีเจอร์ที่ ที่ bet สิบบาทเนาะพี่น้องอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสิเป็นจั่งใดเอามารุ่นพร้อมๆกัน ไปครับพี่น้อง หมุนขอให้หมุนเข่าขอบวกสองเท่านั้น ขอให้หมุนเข่าพี่น้อง เอ้ยโอ้ยเลยไปพี่น้องเลยไป โอ้ยบ่หนาบ่หนาบ่หนาหมุนพี่น้อง อ่ะบ่เป็นหยัง จัด bet ห้า จัด bet ห้าไปจัก สามสิบใหม่อีก สิมาบ่ คิงไหลๆบ่ <coughs> อ่าคิงคูณสามพี่น้องสิบห้าบาท สิกลับคืนมาได้บ่เฮาเก้าพี่น้อง ฮึบ ฮึบ ไป สวยพี่น้อง scatter บ่ไหลพี่น้อง โอ้ยสิบไหลสิบไหลพี่น้อง สิบไหลเรื่อยๆสิบเอ็ดโตสิบสามโตพี่น้อง มาพี่น้อง สามสิบสองบาท แม่มไหลบ่แม่มไหลพี่น้อง แมมโอ้สามสิบสองบาทบ่หลายบ่หลายพี่น้องบ่หลายบ่หลายอ่ะห้าบาทหกบาทพี่น้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันเฮา <coughs> มาลองลงไปซื้อ feature bet ล่างๆกันนะเอาร้อยห้าสิบบาทนี่เอา bet สองนี่มาพี่น้องสิเข้าบ่ขออนุญาตบ่หมุนเนาะรอบนี้ลองเบิ่งลองเบิ่งกันก่อนลองเบิ่งก่อนนะไหลเอ้อบ่ไหลเนาะพี่น้องบ่เป็นหยังครับรุ่นกันใหม่ต่อไปเก้าเก้าบ่ไหลพี่น้องโอ้ยเหมือนสิจอดนิ่งแล้วนะอ่ะเก้าไหลดอกแรกพี่น้องคูณสองเท่านั้นอ่ะคูณสามแล้วพี่น้องเก้าโตสิบเอ็ดโตพี่น้องคูณสี่อ่าได้คูณสี่เนาะพี่น้องบ่หลายบ่หลายเก็บเก็บหอมรอมริบ <laughs> ไปกันฮึเลยไปหน่อยเดียวพี่น้อง scatter ว่างั้นท่านไหนมาเนาะท่านไหนมาพี่น้อง scatter สองโตสามโตสิมาบ่บ่มาพี่น้องอีกสามเทื่อครับ <coughs> บ่ฮอดอีกแล้วพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังเอ้ากางเขนมาพี่น้องไหลคูณเจ็ดพี่น้องยี่สิบห้าบาทรอบนี้รวมได้แค่สามสิบห้าบาทเนาะพี่น้องขาดทุน <laughs> มาพี่น้องเดี๋ยวเราจัด bet สิบบาทสิบใหม่เนาะเบิ่งมันสิไปบ่มาได้สิบบาท scatter เอ้าได้เข้า free game พี่น้องเข้า free game bet สิบขออนุญาตเริ่มเลยเนาะขออนุญาตเริ่มเลยดีกว่าเพราะว่าทุนเท่าหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะสิไปหมุนเดี๋ยวเสียไปหน้าพี่น้องบ่เป็นหยังพี่น้องไม้แรกอีแจ็ค แจ็ค <coughs> หกตัวหกบาทพี่น้องบ่ไหลเนาะบ่ไหลสิบไว้โอ้ไว้เลยพี่น้องมาไปต่ออีคิงสวยไหลๆพี่น้องจังซี่คูณสองขึ้นไปอืมเดี๋ยวคูณสองเนาะพี่น้องยี่สิบสี่บาทป่ะนี่อีกห้าเทื่อ scatter มามาอีกบ่มาอีกโตพี่น้องอีกโตมาบ่บ่มาพี่น้องให้รุ่นให้รุ่นนะนะหูอยู่ดอก <laughs> สิบสิบขอไหลสิบไหลพี่น้องคูณห้าดอกนี้อ่ะสามสิบห้าบาทพี่น้องอีกสามเทื่อสิไหลบ่สิไหลบ่อืมบ่เข้าเลยพี่น้องมาอีกเทื่อสุดท้ายพี่น้องอ่ะอีแจ็คพี่น้องไหลคูณหกอ่าได้คูณหกเนาะพี่น้องหกหกสามสิบหกพี่น้องได้ร้อยหกบาทรอบนี้ หมุนไปเรื่อยๆพี่น้อง bet bet สิบบาทเท่านี้ สิบเจ็ดคูณสอง สามสิบสี่บาทพี่น้อง มาพี่น้อง จัดไปอีกสิบไม้ สิมาบ่หรือว่าสิจบ มีแววว่าสิเสียเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะคลิป คลิปนี้อาจสิเป็นคลิปติดติดลบเนาะเฮา ส่งมาบ่ค่อยดีปานใดอ่ะหมุน ลองปั่นไปพี่น้องเฮา bet สิบบาทปั่นไปสิมาให้บ่ ไปพี่น้อง บ่มาบ่มา <coughs> นะพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะมื้อนี้เฮาก็ ถือว่าลบเนาะพี่น้องสำหรับคลีโอพัตราเฮาทุนห้าร้อยห้าสิบห้าบาท เฮ้ยพี่น้องบ่เป็นหยังเฮายังมีโอกาสแก้ตัวในมื้อหน้ามื้อหลังเนาะเฮาเนาะ นั่นล่ะครับหันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหยองแหน่เด้อพี่น้อง นะครับสิเป็นพระคุณอย่างสูงเนาะกะ จั่งใดก็พ้อกันมื้อหน้ามื้อหลังเนาะพี่น้อง พ้อกันในทุกมื้อแน่นอนหกโมงแลงกับช่องบ่าวหยองสล็อตสำหรับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวหยองก็ต้องขอตัวจอลลี่ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย